因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ฟางช่างเกอนะครับ วันนี้ก็ กลับมาเจอกันในเพลงที่ชื่อว่า zhǐ shi tài ài nĭ นะครับ เพราะรักเธอมากเกินไปนะครับ เป็นบทเพลงที่ขับร้องโดย จางจิ้งเสวียนนะครับ เป็นนักร้องที่ผมชื่นชอบมากๆอีกคนนึงเลยนะครับ แล้วก็เพลงนี้เป็น เพลงที่ต้องบอกว่าไม่ใหม่เนาะเป็นเพลงค่อนข้างเก่าแล้ว แต่ว่าปัจจุบันก็กลับมา ฮอตฮิตในโตอินของจีนกันมี ก็คือมีการมา cover กันเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวข้างในคลิปเราก็จะเข้าไปดูกันว่าเนื้อเพลงเป็นยังไงนะครับ บทเพลงนี้มีความไพเราะมากน้อยแค่ไหน เนื้อหา ของ ความหมายของเนื้อเพลงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตอนท้ายก็เหมือนเดิมฮะเอ๊ะหลังจากฟังเพลงนี้แล้วเนี่ย ผมมีไอเดียอะไร มีคำศัพท์ภาษาจีน หรือว่ามี บทความหรือมีอะไรเกี่ยวกับภาษาจีน มาแบ่งปันกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในท้ายคลิปกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยไปหาฟังได้เลยนะครับใน YouTube นะของต้นฉบับจางจิ้งเฉียนนะครับ ก็ใน YouTube มี มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีการ cover อีกหลายๆเวอร์ชันด้วยนักร้องอีกหลายๆท่านนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะฮะ นอกจากจะฟังเพลงให้ได้ความไพเราะให้ได้ แรงบันดาลใจแล้วนะครับสำหรับผู้ที่พอมีความรู้พื้นฐานภาษาจีนเนาะก็ลองเข้าไปค้นหาใน Search Engine ของป่ายตู้ได้นะครับ ก็ ไปหา ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ อย่างเพลงนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นเพลงเมื่อปีเท่าไหร่ 2012 หรือ 2011 ฟาสิงนะ อะไรประมาณนี้แต่ก็ถือว่านานแล้วนะครับ ก็ เป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ไพเราะมากๆนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายเพลงของนักร้องคนนี้นี่เดี๋ยวเอามาฝากกันนะผมชอบบทเพลงของเขาหลายๆเพลงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อเพลงกันนะครับ เนื้อเพลงก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 1 2 3 4 เป็น 5 ท่อนด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันทีละท่อนทีละท่อนเลยนะครับว่า แต่ละ ท่อนเนี่ย เนื้อหาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความไพเราะ มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ท่อนแรกกันนะครับ มาเริ่มกันที่ท่อนแรกนะครับ ท่อนแรกเลยนะครับ原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了，一不小心就被寂寞吞噬了爱着你的快乐เดี๋ยวมาฟังเพลงกันนะครับ
原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了，一不小心就被寂寞吞噬了爱着你的快乐。
นะครับท่อนนี้ก็ประมาณว่ายกโทษให้กับฉันด้วยนะฉันดื่มจนเมาแล้วจริงๆนั่นก็เป็นเพราะว่าฉันคิดถึงเธอมากจริงๆนะ แล้วก็ไม่ทันได้ระวังจนทำให้ความเหงานั้นน่ะมันมาดูดกลืนเอาความรักของความรักและความสุขนั้นไปนะครับ นะหยวนเลี่ยงนะครับหยวนเลี่ยงวอคำว่าหยวนเลี่ยงเนี่ยหมายถึงยกโทษให้นะครับ นะครับก็ เป็นการให้อภัยเนาะ หยวนเลี่ยงวอเจินเตอเฮอจุ้ยละเฮอจุ้ยนะคำว่าจุ้ยเนี่ยแปลว่าเมาเฮอจุ้ยก็คือดื่มจนเมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นก็บอกเอ๊ะทำไมถึงเมาล่ะอินเว่ยเพราะว่านะครับสาเหตุ อินเว่ยเพราะว่า วอเจินเตอเสียงหนีล่ะเสียงหนีนะครับเสียงหนีก็คือคิดถึงเธอก็เพราะคิดถึงเธอมากก็เลยดื่มจนเยอะ นะคิดถึงมากดื่มเยอะมากแล้วก็เลยเมานะครับแต่ว่าอีปู้เสี่ยวซินแล้วก็ไม่ทันได้ระวังนะเสี่ยวซินว่าระมัดระวังนะอีปู้เสี่ยวซินก็คือยังไม่พอไม่ทันได้ระมัดระวังนะจิ้วเป้ยจี้โม่นะครับจี้โม่คือความเหงาเป้ยแสดงเป็น passive คือผู้ถูกกระทำก็คือเฮ้ยถูกความเหงาเนี่ยมันกระทำเข้าละ ความเหงามันทำอะไรล่ะ มันทุนสือนะครับทุนสือคือดูดกลืนกลืนกินอะไรเงี้ยกลืนกินอะไรล่ะก็คือกลืนกินอ้ายฉิง อ้ายเจอหนีแต่ควายเลอนะก็คือความสุขที่มี ความสุขที่ได้รักเธออะไรเงี้ยก็คือหมายความว่าความสุขที่ได้รักเธอเนี่ยจริงๆมันมีอยู่นะแต่ว่ามันถูกความเหงาเนี่ยครอบงำดูดกลืนอะไรเงี้ย นะครับก็ ท้ายสุดก็คือไม่มีความสุขนะก็เลยต้องไปกินเหล้าจนเมาประมาณนั้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อท่อนที่2กันนะครับมาดูซิท่อนที่2เขา ร้องว่ายังไงนะครับ ท่อนที่2ก็คือ我知道这样不应该，也知道你会受伤害，只是不想再让自己对你太过依赖นะครับอ่ะมาฟังเพลงกันนะครับ
我知道这样不应该，也知道你会受伤害，只是不想再让自己对你太过依赖。
นะครับท่อนนี้ก็คือบอกว่าฉันรู้ดีนะว่าทำอย่างเนี้ยมันไม่สมควร แล้วก็รู้ดีว่าเธออาจจะได้รับบาดเจ็บนะแต่ว่า ก็เป็นเพราะฉันคิด ว่าไม่อยากให้ตัวเองนะยึดติดกับเธอนั้นมากจนเกินไปนะครับ นะ我知道นะครับ我知道นะฉันรู้ว่าเจอย่างการทำแบบเนี้ยนะเจอย่างแบบเนี้ยปู้อิงกายนะมันไม่ควรเลยอิงกายแปลว่าสมควรเหมาะสมนะปู้อิงกายก็คือมันไม่ควรนะมันไม่ควรที่จะทำอย่างนี้นะครับ也知道นะแล้วก็รู้ด้วยว่าหนีหุ้ยนะเธอจะยังไงโซ่ซางไห้นะซางไห้แปลว่าได้รับบาดซางไห้แปลว่าบาดเจ็บนะโซ่ โซ่โซ่นี่แปลว่าได้รับก็คือได้รับบาดเจ็บก็คือเป็นผู้ถูกกระทำผู้ได้รับบาดเจ็บนะ รู้ด้วยว่าไม่น่าทำแล้วก็รู้ด้วยว่าทำไปแล้วเนี่ยเธอจะรับบาดเจ็บแต่ก็ยังทำเนอะ นะครับจากนั้น จื่อซื่อผู้เสียงใจร่างจื้อจีนะบอกว่าแต่ก็เป็นเพียงเพราะว่า ผู้เสียงใจร่างจื้อจีคือไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยมัน อะไรอีกครั้งหนึ่งนะก็คือตุ้ยหนีคือ อะไรอะแบบว่ายึดตุ้ยหนีแบบว่าติดกับเธอนะท่ายกั้วอีไล่อีไล่นี่หมายว่า พึ่งพิงพักพิงหรือว่ายึดติดยึดมั่นอะไรประมาณนี้คือแบบว่าแต่ว่าไม่อยากจะแบบว่า ขาดเธอไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะไม่อยากจะแบบ ขาดเธอไม่ได้มากเกินไปแบบติดกับเธอมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์แบบว่า ขาดเธอไม่ได้เนาะแต่คำว่าอีไล่ตามสามันจะแปลว่าพึ่งพิงอิงอาศัยกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ ถ้าในยะมันก็น่าจะแปลว่า ไม่อยากจะแบบว่า รักเธอมากเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมานะครับ我明白你给的爱是真的存在，只是我不懂得如何去爱，才会让你想离开มาฟังเพลงกันนะครับ
我明白，你给的爱是真实的存在，
มาต่อกันนะครับอีกท่อนหนึ่งนะ
只是我不懂得如何去爱，才会让你想离开。
นะครับตอนนี้ก็ประมาณว่าฉันน่ะเข้าใจนะว่าความรักที่เธอมีให้นะมันเป็นความรักจริงๆมีอยู่จริงด้วยนะ แต่นั่นแหละก็เป็นเพราะว่าฉันเนี่ยไม่รู้จักนะไม่เข้าใจไม่รู้จักว่า จะต้องรักยังไงนะครับ ถึงได้ทำให้เธอนั้น อยากที่จะจากกันไปนะครับ我明白นะครับคำว่า明白นะ明白หมายถึงเข้าใจนะครับ你给的爱ความรักที่เธอให้มาเนี่ยมันซื่อเจินสือนะครับเจินสือหมายถึงจริงๆนะครับมีอยู่ จริงๆนะครับเป็นของจริง的存在存在คือมีอยู่นะมีอยู่จริงจืชื่อวอนะครับจืชื่อวอแต่เป็นเพียงเพราะว่าฉันเนี่ย不懂得นะครับก็คือไม่เข้าใจไม่รู้จักนะ ไม่เข้าใจไม่รู้จักที่จะรู้เหอชื่ออ้ายว่าจะต้องรักยังไงจะต้องไป ทำให้ความรักมันเกิดได้ไงทนุถนอมความรักยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็คือผู้ตรงเตอรู้เหอชื่ออ้ายนะครับฉายหุ้ยจึงทำให้เกิดอะไรขึ้นร่างนี้เสียงหลีคายทำให้เธอเนี่ยเสียงหลีคายทำให้เธออยากจะหลีคายนะครับคำว่าหลีคายก็คือจากไปนะครับ ก็เพราะว่า รู้ว่ารักแต่เป็นเพราะตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะ สานต่อความรักทนุถนอมความรักยังไงก็เลย ทำให้ อีกคนหนึ่งต้องอยากจะจากไปประมาณนี้อ่ะฟังอีกท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนนี้นะครับ บอกว่า因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今生才会那么努力把最好的给你มาฟังเพลงกันนะครับ
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，
มาต่อกันนะครับอีกท่อนหนึ่งนะ
所以我今生才会那么努力，把最好的给你。
นะครับท่อนนี้ก็ประมาณว่าเพราะว่าฉันนั้นไม่รู้ว่าในชีวิตหน้าชาติหน้าเนี่ยนะชีวิตถัดไปเนี่ยจะยังคงสามารถได้พบเจอกับเธออีกครั้งหรือไม่ ดังนั้นในตอนนี้ชีวิตนี้ของฉันเนี่ยฉันจึงคิดแล้วก็พยายามอย่างที่สุดนะที่จะ ให้สิ่งที่ดีที่สุดนั้นกับเธอนะครับ นะครับเขาบอกว่า 因为นะ 因为ก็คือเพราะว่านะครับ我不知道นะฉันไม่รู้นะครับฉันไม่รู้ว่าเสียอีเป้ยจือนะครับอีเป้ยจือเนี่ยหมายถึงชีวิตเสียอีเป้ยจือเติมคำว่าเสียไปข้างหน้าก็หมายถึงชีวิตครั้งหน้านะชีวิตถัดไปเนี่ยชาติหน้าชีวิตหน้าเนี่ย是还是否是否ว่าหรือไม่นะยังคงหรือไม่นะ能遇见你นะ遇见นี่หมายถึงได้พบเจอกันนะจะยังสามารถได้พบเจอเธออีกไหมนะครับ是否还能遇见你นะไม่รู้ว่าจะยังได้พบเจอกันอีกไหมนะครับ所以นะครับ所以ดังนั้น我今生才会นะ今生คือชีวิตเนี้ยตอนเนี้ยฉันเลย จึงได้那么努力นะจึงได้พยายามอย่างมากขยันอย่างมากๆนะฮะ那么เติมไปข้างหน้า คุณศัพท์ใดๆเพราะว่ามากๆนะปะจุ้ยหาว เตะเกยหนีก็คือ เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดนะจุ้ยหาวเกยหนีนะคำว่าจุ้ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าคุณศัพท์ใดๆก็บอกว่าที่สุดนะเป็นขั้นสุดนะ ก็คือเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอนะครับ เดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปนะเอ๊ะทำไมเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้แล้วยัง อะไรนะกลับกลายเป็นการทำร้ายกันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะจากลาเนาะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะโอเคท่อนถัดมานะครับ ท่อนถัดมา爱你都变成伤害你我们的爱快要窒息不是故意只是太爱你มาฟังเพลงกันนะครับ
爱你都变成伤害你，我们的爱快要窒息，不是故意，只是太爱你。
นะครับท่อนนี้นะครับก็ประมาณว่า รักที่ฉันมีให้กับเธอเนี่ยมันกลับกลายเปลี่ยนไปเป็นการทำร้ายเธอ ความรักของพวกเรานั้นต้องมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจนะเป็นเพียงเพราะว่ารักเธอมากเกินไปนะครับ นะไอ้นี่นะครับรักเธอเนี่ย ตัวเปี้ยนเฉิงนะครับเปี้ยนเฉิงคือกลับกลายเปลี่ยนไปเป็นอะไรซางไห้นะครับซางไห้ก็แปลว่าทำร้ายนะครับจากอ้ายกลายเป็นซางไห้นะครับเป็นสระอ้ายอ้ายเหมือนกันนะซางไห้ อ้ายซางไห้ทำร้ายนะคล้ายๆกันนะจำง่ายนะครับนะ我们的爱นะครับความรักของเราเนี่ยควายเย่าใกล้ละใกล้จะไปถึงไหนจื้อซีนะครับจื้อซีหมายถึงจุดสิ้นสุดนะจุดจบอะไรเงี้ยประมาณนี้不是故意นะครับ故意นี่หมายถึงแบบตั้งใจนะ แต่ว่า不是故意ก็คือไม่ได้ตั้งใจนะคือไม่ได้ตั้งใจแต่ มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็คือ不是故意只是太爱你แต่เป็น ก็คงเป็นเพียงเพราะว่ารักเธอมากเกินไปนะครับ คำว่า太เนี่ยเหมือนกับ very ภาษาคล้ายๆอย่างนั้นเนาะคือแบบมากๆไงแต่คำว่า太เนี่ยพอเติมไปมันจะให้นัยยะ คือแปลว่ามากก็จริงแต่มันจะให้นัยยะที่แบบมากเกินไปมากเกินไปจนเกิดผลในทางลบในทางที่ไม่ดีนะครับเนาะมันจะไม่เหมือนแบบเหินอ้ายหนีรักเธอมากนะแต่ถ้าไอ้หนีคือมากเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมา ฟังหลายๆท่อนนะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่หลายๆท่อนหลายๆเวอร์ชันนะ cover หลายๆเวอร์ชันแล้วก็มาทบทวนเพลงกันนะครับ
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。
เดี๋ยวรออีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今天才会那么努力，把最好的都给你。
โอ้ชั้นตะกี้นี่ดูแบบกระแทกกระทันดีนะครับเนาะดูโหดร้ายเล็กๆนะเดี๋ยวลองฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你。
นะก็น่าจะประมาณนี้เนาะนุ่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอานะครับก็ประมาณนี้นะครับกับจื่อซื่อไท่อ้ายหนีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบทเพลงกันเอ้ยไม่ใช่บทเพลง <laughs> บทเรียนนะบทเรียนกันว่าเอ๊ะจะเอาภาษาจีนอะไรมาฝากกันหลังจากได้ฟังเพลงแบบนะซึ้งๆเศร้าๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูบทเรียนได้กันนะครับ เดี๋ยวนะ รอสไลด์ก่อนนะครับ <laughs> ว่าบทเรียนแรกนะครับ 只是太爱你นะเหมือนเดิมนะก็จะบอกว่า ดีกรีของความรักนะมีอะไรบ้างนะบอก爱你นะ爱你ก็รักคุณเฉยๆนะรักคุณนะ basic นะจากนั้นรักมากนะรักมากก็บอกว่า很爱นะครับ很นะครับเติมคำว่า很เข้าไปนะ很爱จำตัวเขียนดีๆนะต้องเขียนอย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าเสียงมันจะคล้องคำว่าคล้ายๆคำว่าเฮิ่นที่แปลว่าเกลียดนะแต่เขียนไม่เหมือนกันนะอันนี้เหินนะเหินนะไม่ใช่เฮิ่นนะเหินอ้ายรักมากนะจากนั้นก็มีคำว่า ท่ายอ้ายนะครับท่ายอ้ายเนี่ยก็จะแปลว่ารักมากเกินไปนะครับแต่ถ้ารักแบบมากๆอีกอันนึงแต่ไม่มากเกินไปนะก็มีคำว่าเฟยฉางอ้ายนะครับเฟยฉางนะครับเฟยฉางอ้ายเฟยฉางเติมข้างหน้าก็แปลว่ามากนะครับ พอมากแล้วมีน้อยบ้างอีติวติวนะครับอีติวติวนะอีติวติวว่านิดนึงอ่ะแบบน้อยมากๆเลยนะ แต่มากกว่าไอ้อีติวติวขึ้นมาหน่อยก็เป็นอีเตียนเตียนนะอีเตียนเตียนนะก็นิดหน่อยอันนี้รักนิดหน่อยแต่ก็พอจับต้องได้ไอ้ตะกี้เนี่ยอีติวติวนี่แบบว่า ติดเดียวจริงๆนะ จากนั้นก็จะมีคำว่า นัมเมอร์ไอนัมเมอร์ไอก็ว่ารักมาก จมูตัวมามากขนาดนี้นะครับ แล้วก็เซินอ้ายนะครับเซินอ้ายแปลว่ารักอย่างลึกซึ้งนะครับคำว่าเซินแปลว่าลึกซึ้งนะครับ ต่อมานะครับตระกูลคำว่าอ้ายนะเหมือนเดิมมีคำว่าอ้ายฉิงอ้ายฉิงคือความรักนะครับ มีคำว่าอ้ายเหรินอ้ายเหรินแปลว่าคนรักนะครับ อ้ายห้าวอ้ายห้าวแปลว่างานอดิเรกนะครับ มีคำว่าอ้ายเซี่ยวอ้ายเซี่ยวแปลว่าชอบยิ้มนะครับ มาอ้ายสร้างอ้ายสร้างแปลว่ารักรักอะไรสักอย่างนะอ้ายสร้างอีกก็เหรินรักใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคำว่า อ้ายเสินอ้ายเสินนะครับหมายถึงกามเทพนะครับ ถัดมาจะเป็นอ้ายอยู่ข้างหลังแล้วนะตะกี้นี่เป็นอ้ายอยู่ข้างหน้าต่อมาอ้ายอยู่ข้างหลังก็มีเขออ้ายนะครับเขออ้ายแปลว่าน่ารักนะครับ เสียงอ้ายเสียงอ้ายแปลว่ารักกันนะครับคนสองคนเสียงอ้ายคือคนสองคนรักกันนะครับมีคำว่า โยอ้ายโยอ้ายแปลว่ามิตรภาพนะครับมีคำว่าชินอ้ายชินอ้ายว่าที่รักนะครับ ก็มีคำว่าเร่ออ้ายเร่ออ้ายแบบรักร้อนแรงนะแต่ว่าจริงๆเร่ออ้ายเนี่ยแบบจะแปลว่ามีใจรักมีใจรักอะไรเงี้ยมีความกระตือรือร้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ มีคำว่าโฮ่อ้ายโฮ่อ้ายว่ารักมากนะแต่ว่าหมายถึงขยายด้วยคำว่าหนานะรักแบบหนาๆมากๆนะ ฉงอ้ายฉงอ้ายว่ารักอย่างทนุถนอมเหมือนสัตว์เลี้ยงนะครับฉงอู้แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะต่อมานะมีถูไว้ฉิงหัวนะมีมุกเสียวๆนะมาฝากบอกว่า我给你们科普一下辣的等级，你们知道有微辣是吧？有中辣，有麻辣，还有变态辣是吧？那你知道最顶级的辣是什么？我想你辣นะครับความหมายมันก็คือบอกว่าเป็นการล้อเสียงเนาะเดี๋ยวดูคำแปลก่อนนะเขาบอกว่า ฉันอธิบายให้เธอฟังมา basic วิทยาศาสตร์ง่ายๆว่าเกี่ยวกับระดับของความเผ็ดเนี่ยว่า มันมีกี่ระดับนะพวกเธอรู้ใช่ไหมว่ามีเผ็ดเล็กน้อยนะ เวล่านะเผ็ดเล็กน้อยมีจงล่าเผ็ดปานกลางนะ มีเผ็ดแบบหมาล่าด้วยแล้วก็มีเผ็ดแบบวิปริตนะเผ็ดแบบโคตรๆเผ็ดแบบมากๆคือเรียกว่าเปี้ยนไทล่านะ แล้วเธอรู้ไหม ว่าระดับเผ็ดอันไหนที่มันเผ็ดที่สุดเป็นติ่งจีที่สุดของที่สุดเลยนะ อันนั้นก็คือฉันคิดถึงเธอแล้วไงนะครับ我想你辣นะครับอันนี้หมายถึงว่าล้อเสียงเฉยๆนะครับจริงไม่ได้เผ็ดอะไรนะแต่ว่าล้อเสียงว่าเอ้ยฉันคิดถึงคนนะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเป็นมุกจีนนะมุกเสียวๆนะแต่เอาไปใช้ได้นะ <laughs> ขำๆเนาะขำๆในวงเพื่อนฝูงได้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวยังมีอีกบทความหนึ่งมาฝากกันนะครับ นะมาดูกันนะบทความนี้นะบอกว่า อันนี้ซึ้งๆนะบอกว่า希望你能明白那些离开了你的人，不管是当初是出于什么原因离开，也许彷徨过，也许犹豫过，也许挣扎不舍过，但至少在他决定要走的那个瞬间，他觉得没有你，他会过得更好。อันนี้ซึ้งนะอันนี้ซึ้ง <laughs> แมวซึ้งเกินไม่ดี <laughs> อ่ะความหมายของมันก็คือว่า หวังว่าเธอคงจะเข้าใจนะ ว่าคนที่จากเธอไปแล้วนั้นน่ะ ไม่ว่าในตอนแรกที่เขาจากเธอไปเนี่ยจะเป็น เพราะด้วยสาเหตุใดก็ตาม เขาคนนั้นอาจจะเคยลังเลอาจจะเคย คิดกลับไปกลับมาภาวะพะวงนะอาจจะเคยสับสนแล้วก็คิดไม่ตกแล้วก็ไม่อยากจะจากลาก็ได้ แต่อย่างน้อย ในช่วงเวลาที่เขาได้ตัดสินใจลงไปว่าจะจากเธอนั้น เขาคิดแล้วว่าการที่ไม่มีเธออยู่นั้น การที่ไม่มีเธออยู่ในชีวิตของเขานั้น จะทำให้ชีวิตเขา ดีขึ้น โอ้ยซึ้งนะซึ้งและเศร้า <laughs> อ่ะพอละซึ้งและเศร้าเกินมาปิดท้ายคลิปกันดีกว่านะปิดท้ายคลิปด้วยภาพกุหลาบแล้วก็หนามกุหลาบนะเจอสุดท้ายอ้ายหนีเนาะก็เลยนะปิ๊งไอเดียนึกถึงภาพกุหลาบที่มีหนามแหลมนะความรักมักทำให้คนบาดเจ็บนะประมาณนี้จริงๆนึกถึงบทไม่ใช่บทความนึกถึงข้อความหนึ่งที่เพื่อนคนจีนเคยสอนแล้วก็ จำได้ดีมากมันมีเหตุการณ์นะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์ประโยคเด็ดๆนะคำว่า จื้อหลีฉานเซิงเหมยนะครับแปลว่า ระยะทางเนี่ยทำให้เกิดความสวยงาม มันหมายความว่าคนสองคนเนี่ย ในอะไรในความสัมพันธ์กันแต่ละระดับจะต้องมีจื้อหลีคือระยะห่างที่เหมาะสมนะฮะถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องมีระยะห่างระดับหนึ่งเป็นคนรักก็ต้องระดับหนึ่งเป็นญาติมิตรก็ต้องห่างระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่เล่าที่มาที่ไปว่าข้อความนี้มาจากไหนนะเดี๋ยวมันจะเศร้าเกินนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นนะจื้อหลีฉานเซิงเหมยนะฝากไว้เดี๋ยวจะเอาไว้ทำอีกซีรีส์หนึ่งนะเกี่ยวกับประโยคเด็ดๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆในเมืองจีนอะไรประมาณนี้นะ อ่ะก็มาปิดท้ายคลิปกันดีกว่านะครับปิดท้ายคลิปด้วยคำว่าขอบคุณนะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะช่วยติดตามกันด้วยนะ Subscribe กันให้หน่อยนะครับ เป็นเพื่อนกันทางไกลนะทางออนไลน์เนาะแล้วก็ หวังว่าคลิปที่ทำจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะมาฟังกันนึกถึงเพลงเก่าๆบ้างเพลงใหม่ๆบ้างแต่รับรองว่าเป็นเพลงที่เพราะและมีเนื้อหาที่ดีจากนั้นก็มาสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนภาษาจีนนะอย่างมีความสุขอยู่กับภาษาจีนอย่างมีความสุขทำงานเกี่ยวกับ เมืองจีนอย่างมีความสุขนะครับเนาะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับแบ่งปัน กระแสคลื่นแห่งความสุขออกไปนะครับทั้งแบบเจอหน้ากันและไม่เจอหน้ากันเจอแต่เสียงกันอะไรอย่างนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
因为我不知道下一辈子还是否能遇见你，所以我今生才会那么努力，把最好的给你。